สวัสดีครับสวัสดีครับเทสเสียงก่อนเบื้องต้นนะครับผมมาตอนแรกเราต้องเทสเสียงสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเสียงเข้าสตรีมนะครับผมสวัสดีครับเราอยู่ในเกมนี้คือบาฮาร่าครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นต่อจากคราวที่แล้วนะครับจากไลที่แล้วนะครับเดี๋ยวโหลดเกมแป๊บเดี๋ยวหาก่อนเซฟไหนเนาะโอเคเจอแล้วเซฟนี้ครับ เราจะไปเกาะอ,อังกฤษกันในวันนี้นะครับผมไปโหลดเลยเย่ yeah. เดี๋ยวผมทวนนิดนึงครับผมจากคลิปที่แล้วตอนท้ายที่เราเล่นเป็นไลล่านะครับผมที่ไลล่าเจอหลุมศพเอวอเพราะว่าได้รับเมลลึกลับจากใครบางคนเป็นเสียงมาครับว่าว่าให้ให้ไปตรงจุดนี้นครับแล้วทำให้ไลล่าเจอศพของเอวอ นะครับทำให้สามารถเอา DNA มาเข้าเครื่องอนิมัสได้นะครับมาวลคัฟตูอิงแลนด์ครับผมอยู่ในก่อนกิดแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับอ่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปปี8ปดร้อยคจับผมก็น่าจะก่อนไอ้นี่ปะ ก่อนคิดสักกัดอีกนะครับผมือตอนนี้ทีมของเอวอครับผมรวมทั้งสมัยพวกที่ไม่เห็นด้วยกับกับกับกษัตริย์นะครับผมกับพ่อของฟีเกิลนั่นแหละนะครับที่ไปรวมกับคิงแฮร์รอลครับกรวมตัวกันมาตั้งต้นใหม่สร้างอดีตศาสตร์ใหม่ที่อังกฤษนะครับผม โดยที่ว่าทั้งหมดได้ข่าวว่าฟันอฟเด็กหน้าครับมาอยู่ที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับรก็นนคือเราจะหาทำเลที่ตั้งก่อนนะครับผมเดี๋ยวอันนี้คือให้เรือของเอวอนนำหน้าไปก่อน,นครับผมเรือลำอื่น <Tab flaws yapa hermano> <theessel> sigurd really? do like the sons of ragnar know that we are coming they do not but they will not scoff at our visit of the four kingdoms in england the sons of ragnar have settled only one thing for the taking do we mean to join their army Now, now, we will speak with them get the lay of the land and carve this country into as many pieces as we see fit look ahead there is that what passes for a town plain brick in a single rune to their timid God oh. that rune is called a root dug the cross upon which their God was sacrificed <laughs> it sits of <laughs> but a place of worship <laughs> killed their Christ and now they display it in worship bizarre! <laughs> We carve idols of our gods and make wishes before them, like our sacrifices to Odin. the One-eyed, but we do not worship the wolf that kills him. That is the difference. Whatever strangeness we see in these Saxons, they must think the same of us. Saxon, Saxon Look there, what are they doing? อันนี ENT ้น่าจะเป็นแบบขนมคำนิยมของเขาแหละนะครับผมเป็นขนมคำนียมของชาวแฟกซอนนะครับไม่ร like ู้ทำอะไรเหมือนกันเหมือนล้างบาปหรือเปล่าไม่รู้ไงครับนี่ครับเหมือนแบบสำระจิตใจหรือเปล่าที่เราลงน้ำ we could storm this port with ease. sack without breaking a sweat. is there much in the way of treasure there? Oh hey. no, leave it aside. i will the to their gods. there will be a fortune there. time enough once have settled. come to stop the boats. pull up over there. โอ้มีเชือกกั้นอยู่ครับไม่ให้ผ่านน้านน้ำนี้ไปนะผมเหมือนกับว่าเราต้องผ่านไปอะยังไงต้องผ่านไปเดี๋ยวที่เกิดจะให้เอวอไปผลโซล่ามของหน้านน้ำนี้ครับผมเพื่อว่าเรือเราจะได้ไปได้นะครับอ่าแจ็คจะขอไปด้วยแต่ว่าซีเกิดบอกว่าไม่ต้อง เอวอไปคนเดียวก็พอนะครับได้ดิบอกอ้ออึ๊บอันนี้ลงน้ำสบายครับเราไม่ต้องกลัวหนาวแล้วเพราะว่าเพราะว่าเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนบรรยากาศไปเลยดูดิเราต้องเข้าไปข้างในนะเพื่อจะกดเ,เดี๋ยวเรามีสก,กิลแล้วนี่สองอันใช่ไหมครับเราจะอัพได้แล้วนะน่าจะอัพถึงนี่มาแล้วถือดาบสองมือโอเคนะใช้เลยดีกว่าครับผมนี่ แล้วเราก็จะถือเป็นอะไรดีถือเป็นโล่แล้วกันครับแง่โล่กระดับใหญ่ครับโอเคเดี๋ยวเรามาใส่ไอ้นี่กันดีกว่ามีอะไร3.2แท็กนี่บกวกเดมเม็นไปเยอะๆเลยอ่ะเราจะถือโล่กระดับใหญ่นะครับโล่ตัวน,นี้อัปเกรดได้ด้วยแฮะเดี๋ยวนะมาดูก่อนว่าเอาเราอัปเกรดอะไรก,ก่อนก็ที่ไปเราใส่หมวกนี่อยู่ะ่ะนี่เราใส่นี้ดิเอออัปเกรดได้ด้วยครับขอดูแป๊บอันนี้เราอัปเกรดเต็มแล้วเนาะ น่าจะอัพเป็นไอ้นี่ได้ถ้าเรามีทองครับใช่ไหมถ้ามันใช้ทองทำหรือเปล่าขอดูเช็คแป๊บครับผมว่าผมเอาอะไรดีเอาน,นี้แล้วกันนับไปก่อนโอเคอันนี้มันได้อะไรมาใหม่อ๋อนี่ครับได้เหมือนได้ประจำวันมาพวกนี้หินขีดพวกเนี้ยเฮ้ยมีแท็กทูด้วยฮะเขาอย,อยากฝากแล้วอะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับไปโอเคเนี่ย มีคนอยบนหอคอยด้วยเยวก็บคนบนหอคอยก่อนโบคนอย่างนี้แรงเดียวผมชอบนักคนเดียวปะเดี๋ยวคนนั้นมามองคนนั้นเดินมาครับร้อนเขาเดินไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยสเตลยคิว ต้องเดินตรงนี้เลยว่ะเฮห็นล่วงโอเคทันทันพอดีทันพอดีอะไรอะไรล่วงมาวะอะไรอ๋อนกโหเยโอเคครับเก็บนี่ทำไรยืนปัสสาวะอ๋อ ล่วงไปก่อนยืนปัสสาวะอะไรแถวนี้ยอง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 เดี๋ยวสักครู่นะครับเหมือนเหมือนไลฟ์ผมจะหน่วงๆน,นิดนึงเดี๋ยวขอเช็คไลฟ์แป๊บอืม มันหน่วงๆป่ะแปบ๊บหนึ่งนะครับผมขอเช็คไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับสำหรวันนี้ไลฟ์ไลฟ์ผมหน่วงจังสักคู่นะแป๊บหนึ่งนะครับ ครู่แล้วผมขอเช็คเน็ตแป๊บหนึ่งครับเหมือนเหมือนว่าเน็ตมันจะลวงลวงอยู่เนี่ยเนียรู้สึกการเดินกันลวงลวงสักครู่ครับดีขึ้นไหมโอ๊ยมีภาพเห็นเลยไม่เป็นไรลุ่นอะไรได้<ร> ขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับผมผมรู้สึกว่าไหลหน่วงมากเลยแป๊บหนึ่งนะครับมีอะไรผิดพลาดหนอสักครู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเข้ามาใหม่ครับผมเหมือนเด็ดเด็ดมันมีปัญหานิดนึงนะครับผมแปบ๊บหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับผมสักครู่นึงอาจจะเป็นอาจจะต้องตั้งไลฟ์ใหม่เลยหือเปะเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับผมสักครู่นึงครับมีปัญหาจริง,รงตอนนี้